ครับขอพระคุณและสันติสุขของพระเจ้าได้ดำรงกันทั้งหลายเสมอไปเป็นนิจนะครับ ขอบคุณพระเจ้าอีกครั้งนะครับที่เราวันนี้เรามีโอกาสได้เข้ามานมัสการพระเจ้านะครับแล้วก็จะมองถึงเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับในหัวข้อที่ว่าชีวิตแห่งการขอบพระคุณ นะครับเป็นข้อความสั้นๆข้อหนึ่งแต่ให้ความคิดหลากหลายทีเดียว นะครับที่เราจะเห็นตัวหนังสือที่ผมให้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่า ทำไมชีวิตของเราจึงต้องขอบคุณพระเจ้า ในพระธรรมเทสโลนิกานะครับพูดได้ว่า <coughs> เป็นพระธรรมเล่มแรกๆที่สุด ที่อาจารย์เปาโลได้เขียนจดหมาย นะครับเป็นเวลาที่หลายคนตั้งใจรอคอยการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์เจ้า เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนมีภาวะที่สับสนที่สุด ไม่ว่าไม่รู้ว่าชีวิตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เพราะพระองค์ได้สัญญาว่าพระองค์จะกลับมาแต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอย่างไรดังนั้นอาจารย์เปาโลจึงเขียนขึ้นมาเพื่อหนุนใจ เขาทั้งหลายให้เข้าใจและมั่นใจ รวมถึงมีความสงบลงนะครับว่าว่า ทุกอย่างนั้นอยู่ภายใต้การทรงนำของพระเจ้า ท่านจึงขอให้พี่น้องที่เทสโลนิกานั้นมีชีวิตที่ขอบคุณพระเจ้าเสมอ นะครับดังนั้นมีสามอย่างที่ผมอยากจะนำทั้งหลายได้คิดถึงด้วยกันในเช้าวันนี้ เมื่อเราเห็นข้อความนี้ข้อความ เป็นข้อหนึ่งนะครับที่ทำให้เราคิดอะไรได้หลากหลาย อาจารย์เปาโลใช้คำว่าจงขอบพระคุณ ผมมองถึงภาพอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับว่าการขอบพระคุณพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เราเห็นถึงสองด้านด้วยกัน ด้านหนึ่งเป็นด้านของการป้องกันด้านหนึ่งเป็นด้านของการแก้ไขจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ทำไมผมจึงกล่าวว่ามันเป็นสองด้านนี้นะครับให้ข้อคิดกับเราว่ามันมีหัวใจสำคัญทีเดียวเพราะเราจะมองว่าการเป็นการป้องกันนั้นเพราะเรารู้ว่าทุกอย่างนั้นเป็นมาจากพระเจ้า การแก้ไขนั้นหมายถึงเราเข้าใจสามารถรู้ว่าพระเจ้าจะทรงเมตตาเราอย่างไร นะครับนี่คือความสำคัญ รู้ไหมครับว่าคำว่า นะคำขอบคุณสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้ให้ดีขึ้นได้เสมอ ด้วยความเป็นจริงนั้นเราต้องบอกว่าการคำว่าขอบคุณเนี่ยที่ออกมาจากความลึกที่ขอบคุณจากใจจริง ถึงจะเปลี่ยนชีวิตของเราได้ นี่เป็นความสำคัญนะครับการพูดขอบคุณนั้นเป็นสิ่งที่ใครต่อใครต่างฟังก็รู้สึกดีครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราขอบคุณพระเจ้าที่มันมาจากลึกๆในใจของเราแล้วเนี่ยนี่คือความสำคัญ แต่การที่ผู้พูดนะครับจะรู้สึกดีไปด้วยนั้นสิ่งสำคัญอยู่ที่ความรู้สึกขอบคุณที่เกิดขึ้นในจิตใจ ผมถือว่านี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าการขอบคุณเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลายทีเดียว นะครับโดยเกิดว่ามันมีความรู้สึกถึงความซาบซึ้งความประทับใจการรู้ถึงคุณค่าของสิ่งที่ได้รับ ผมมีโอกาสได้ไปดูนะครับใน คลิปเล็กๆนะครับ ที่เกิดขึ้นที่ว่าเป็นเรื่องของดาราที่แสดงใน เรื่องราวต่างๆที่มีอยู่ แต่สิ่งหนึ่งนะครับจะพบว่ามีดาราบางคนที่คอยดูแลน้องต่างๆทั้งหลายและน้องเหล่านั้นขึ้นมาและได้ดีเขาจะกล่าวคำขอบคุณนั้นเป็นคำที่มีน้ำตาที่ออกมา และคือความรู้สึกบางอย่างที่มันอยู่ลึกๆเช่นเดียวกันนะครับในชีวิตของเราเมื่อเราขอบคุณพระเจ้าเรารู้ว่านี่คือสิ่งต่างๆที่เราเข้าใจว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรกับเรา พี่น้องครับการเดินทางของชีวิตที่ผ่านมา เราได้เจอสิ่งต่างๆมากมายในชีวิตที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แต่สิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนสิ่งที่คอยเติมเต็มชีวิต ผมเชื่อว่านี่คือความสำคัญนะครับ มันเป็นการเติมเต็มชีวิตให้เรามีค่าให้เรามีความหมาย บ่อยครั้งที่เราตื่นขึ้นมาเราไม่รู้ว่าเราทำไมมีชีวิตอยู่ แต่เวลาที่เราตื่นขึ้นมาเราขอบคุณพระเจ้าตั้งแต่ตอนเช้าที่เราเริ่มต้น มันเติมเต็มชีวิตของเราว่าวันนี้เราจะก้าวออกจากบ้านได้อย่างไร คำคำหนึ่งนะครับเปรียบเหมือนตัวแทนของเราเพื่อแสดงความรู้สึกดีเหล่านั้นออกไปคำนั้นคือคำว่าขอบคุณที่มีอยู่ ผมเชื่อว่าหัวใจ <coughs> สำคัญที่ชีวิตแห่งการขอบพระคุณทำไมครับ <coughs> การขอบพระคุณพระเจ้านั้นเป็นตัวบ่งชี้ ถึงสัมพันธภาพที่แท้จริง ของเรากับพระเจ้า ผมไม่รู้นะครับเวลาที่เรามีความรู้สึกคุณพ่อให้ของเราเราขอบคุณคุณพ่ออย่างไร หรือคุณแม่ให้ของกับเราหรือใครก็ตามที่ให้ของกับเรา มันเป็นความสัมพันธภาพอย่างไรนี่คือความสำคัญครับ ชีวิตของเราที่เราขอบคุณพระเจ้าจึงเป็นการเปิดเผยอย่างชัดเจนว่าเรารู้จักพระเจ้ามากแค่ไหน เรารู้ว่าพระองค์เป็นผู้ใดเรารู้ว่าพระองค์กระทำการใดเรามีความเชื่อศรัทธาและวางใจในพระองค์มากเท่าไหร่ อยู่ที่คำขอบคุณของเราทั้งหลาย ทำไมมันจึงเป็นสิ่งเหล่านี้ครับ เพราะชีวิตของคนเราจะไม่ดีนะครับ การมีใจขอบพระคุณพระเจ้าเช่นนี้มันแสดงออกถึงอะไร ความใจกตัญญูรู้คุณซาบซึ้งในสิ่งต่างๆที่พระองค์ทำอะไรให้เราครับ พระองค์สร้างให้เราเป็นด้วยความรักของพระองค์ ผมเชื่อว่าในชีวิตของเรานั้นพระเจ้าสร้างเราขึ้นมาเพราะว่านั่นคือความรักที่พระเจ้าให้กับเรา พระองค์ทรงไถ่เราให้รอด ไม่ได้เกิดจากความดีของเราเลย แต่เกิดจากพระคุณของพระเจ้าเท่านั้น เรารู้ว่าในทุกวันนั้นพระเจ้าทรงจัดเตรียมให้กับเราด้วยใจกรุณาของพระองค์เจ้า มากกว่านั้น เราต้องขอบคุณพระเจ้านะครับ ที่พระเจ้าไว้วางใจเราและมอบหมายให้เราทำ ผมเชื่อนี่คือความรู้สึกจริงๆในแต่ละวันที่เรามีโอกาสได้รับใช้พระเจ้าในหน้าที่การงานต่างๆที่แตกต่างกันออกไป ทุกวันที่เราตื่นขึ้นมาพระเจ้าให้เราทำงานนั่นหมายถึงว่าพระเจ้าวางใจในชีวิตของเรา คำพูดหนึ่งน่าสนใจวิลเลียมเชคสเปียร์ได้เขียนไว้น่าคิด ท่านคิดท่านเขียนอย่างนี้ว่า ข้าแต่พระเจ้าผู้ให้ชีวิตแก่ข้า ผู้ประทานหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความขอบคุณ นั่นหมายถึงว่าชีวิตของเราทั้งหลายเมื่อเราเรียนรู้ทำไมจงขอบคุณพระเจ้าครับ นี่คือความสำคัญทีเดียวว่าเรามีชีวิตอยู่ที่พระเจ้าให้ เราขอบคุณพระเจ้าผู้สร้างเรา ให้ชีวิตเราสรรเสริญพระเจ้า ชีวิตคริสเตียนเรามีความหมายจริงๆนะ พระเจ้าต้องการให้เรานะครับขอบคุณด้วยการสร้างคุณความดีที่ดีให้กับคนอื่น จงใช้ชีวิตให้มีค่าและความหมายตลอดเวลา ผมเชื่อนี่คือความสำคัญ เพราะตื่นเช้ามาที่คุณขอบคุณพระเจ้า คุณจะรู้สึกอย่างหนึ่งว่า วันนี้พระเจ้ากำลังใช้อะไรกับเรา คงไม่มีคำไหนอธิบายความรู้สึกที่ดีไปกับคำว่าขอบคุณพระเจ้า ผมชอบคำนี้มากนะครับ คนจีนนะฮะที่ผมทำงานกับคนจีนขออภัยที่เอ่ยถึงในคริสตจักรสะพานเหลืองสมัยก่อนไปเยี่ยมเยียน คนจีนคนสูงวัยนะครับ คำหนึ่งที่ติดปากเขาเสมอคือกรรมเสียจู้ <laughs> เป็นคำที่ผมได้ยินวันหนึ่งประมาณร้อยครั้งคำว่ากรรมเสียจู้มีความหมายขอบคุณพระเจ้า เขาเดินไปไหนต่างๆทั้งหลายต่างๆเขาจะขอบคุณพระเจ้าตลอดเวลาร้องเพลงเสร็จเขาก็ขอบคุณพระเจ้า นะครับเดินกินอาหารก็ขอบคุณพระเจ้านั่นคือสิ่งหนึ่ง จึงมีคนพูดว่าวันนี้แค่คุณขอบคุณพระเจ้าก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตอย่างหนึ่งละ ถ้าคุณไม่เชื่อคุณขอบคุณพระเจ้าดูคุณจะรู้สึกบางอย่างที่มันเกิดขึ้นจริงๆมันเป็นกำไรชีวิตครับไม่ได้ขาดทุนเลยนะครับเพราะว่าคนรู้ว่านี่คือการปกป้องนี่คือการที่พระเจ้าให้กับเราเพราะทำไมครับหากเรามีใจขอบคุณเช่นนี้ตลอดเวลา สิ่งนี้เป็นเหมือนยาบำรุงจิตวิญญาณของเราครับ ทำให้เรามีความกระฉับกระเฉงทำให้เราดำรงชีวิตอย่างมีความชื่นชมยินดีได้ทุกเวลา เพราะคุณขอบคุณพระเจ้า นี่คือความสำคัญทีเดียวนะครับผมเชื่อว่าเป็นหัวใจหลักว่า แค่กล่าวขอบคุณพระเจ้า ชีวิตคุณก็ได้กำไรแล้ว ประการที่สองยิ่งน่าสนใจท่านอาจารย์เปาโลใช้คำง่ายๆ คือการขอบพระคุณในทุกกรณี บ่อยครั้งนะครับคนส่วนใหญ่ขอบคุณพระเจ้าในบางกรณี บางกรณีหมายความว่าถ้าเกิดพระเจ้าให้เราเต็มเราจะขอบคุณพระเจ้าแต่เปาโลหนุนใจว่าเราต้องขอบคุณในทุกกรณี ชีวิตที่ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีเกิดมาจากหัวใจที่ซาบซึ้งในความรักของพระเจ้าอย่างสุดซึ้ง เพราะอะไรครับ นี่คือความรู้สึกที่มันมีความรู้สึกหลากหลายที่อยู่ในชีวิต นักแสดงคนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าเจนนิเฟอร์โลเปสได้กล่าวไว้อย่างนี้ว่า ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ฉันมี ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับความรักมากที่สุด เพราะฉันมีอะไรมากมายในชีวิตผ่านความรักเหล่านั้น นะครับเธอก็เป็นคริสเตียนนะครับที่กล่าวถึงคำเหล่านี้ที่เกิดขึ้นในความรักที่พระเจ้าให้ อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ <coughs> ก็กล่าวไว้น่าคิด อัลเบิร์ตไอน์สไตน์กล่าวว่า มีเพียงสองวิธีในการดำเนินชีวิตของคุณ หนึ่งราวกับว่าไม่มีอะไรเป็นสิ่งอัศจรรย์เลย หรือ อีกอย่างหนึ่งว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเป็นสิ่งมหัศจรรย์ เป็นคำง่ายๆนะครับแต่ให้ข้อคิดกับเรา หมายความว่าชีวิตของเราเองนะครับในทุกอย่างที่มาจากพระเจ้าจะดูไม่มีคุณค่าความหมายอะไรเลยก็ได้ หรือทุกส่วนในชีวิตของเรานั้นมีทุกคุณค่าและความหมาย เราจึงสามารถขอบคุณได้ในทุกกรณี นี่เป็นความสำคัญครับ เพราะเนื่องจากอะไรครับ <coughs> ชีวิตเราอาจจะมองว่าเราไม่ได้มีสมบัติมากมายเหมือนคนอื่น แต่สิ่งสำคัญกำลังสอนอะไรกับเรา เออร์วิงเบอร์รินได้กล่าวไว้น่าคิด แม้ว่าฉันจะไม่มีสมุดเช็คนะคนต่างประเทศนะครับเวลาจะออกไปไหนต้องเขียนสมุดเช็คสมุดธนาคารไม่มีสมุดเช็คไม่มีสมุดธนาคารเลย เธอพูดอย่างนี้ว่าฉันก็ยัง นะครับก็ยังอยากจะแสดงความขอบคุณพระเจ้า เพราะอะไรครับ เพราะฉันยังได้รับพระอาทิตย์แสงอาทิตย์ในตอนเช้า และแสงพระจันทร์ในเวลากลางคืน เป็นคำที่น่าคิดจริงๆครับท่านทั้งหลายผมเชื่อว่า สิ่งหนึ่งที่ ทำให้เราเห็นว่า วันนี้เราอยากจะขอบคุณพระเจ้าอะไร นะครับในความรู้สึกบางอย่างที่เกิดขึ้น ผมเชื่อว่าพระเจ้ากำลังสอนเรามากมาย ในเวลาที่เรายังแข็งแรงในเวลาที่เรายังเห็นถึงสิ่งต่างๆนั้น <coughs> เราขอบคุณพระเจ้า <coughs> ขออภัยครับ ขออภัยนะครับผมพอดีเมื่อกี้มันสำลักไอ้ไอ้น้ำไปรอบนึง นะครับขอบคุณสำหรับความทุกข์ยากลำบากสอนให้เราเห็นให้เราเข้มแข็งแข็งแรงขึ้น แล้วขอบคุณนะครับความเศร้าที่สอนให้เรารู้ว่า อยู่ได้แม้ไม่มีใครอยู่ด้วยกับเรา เราขอบคุณทุกคำหนุนใจและท้าทาย ที่สอนให้เราแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน เราขอบคุณ ลมหายใจที่สอนให้เรารู้ว่า พระเจ้ายังให้ชีวิตของเรามีอยู่แล้วเราจะไปข้างหน้าได้อย่างไร ผมเคยพูดที่นี่บ่อยครั้งนะครับในทุกเช้าที่ผมตื่นขึ้นมา ผมมักจะจับจมูกตัวเองและขอบคุณพระเจ้าว่าวันนี้ยังหายใจอยู่ ถ้าเกิดว่า วันนี้ นะครับในเวลาที่เราตื่นขึ้นมามีคนอื่นจับจมูกเราแสดงว่าเราไปเรียบร้อย นี่เป็นคำเล็กๆง่ายๆนะครับ คีได้กล่าวไว้น่าสนใจอลิอลิเซียคีได้กล่าวไว้น่าคิดว่า ฉันทูลอธิษฐานอ้อนวอนเพื่อขอบพระคุณและตระหนักถึงสิ่งดีทั้งหมด ที่อยู่ในชีวิตของฉัน แม้ในช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ความสับสนความคับข้องใจที่เกิดขึ้น แต่มันมีสิ่งดีอยู่ในนั้นตลอดเวลาถ้าเกิดเราอ่านจากโรมบทที่แปดข้อยี่สิบแปดนะครับเราจะเห็นว่าทุกสิ่งนั้นมีสิ่งดีสำหรับคนที่รักพระองค์ นี่เป็นความรู้สึกนะครับของคนมากมายที่ผมโค้ชขึ้นมาเพื่อเราเข้าใจว่าทุกครั้งเขาจะรู้สึกขอบคุณพระเจ้ากับสิ่งที่เกิดขึ้น แมสได้กล่าวว่ามีสิ่งต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นกับที่เกิดขึ้น เมื่อคุณมีใจที่รู้สึกขอบคุณ คุณก็ยังคงเห็นพระพรและรับพระพรนั้นตลอดไป ดังนั้น เมสจึงบอกว่าฉันรู้สึกขอบคุณพระเจ้าเสมอเพราะว่าฉันเห็นพระพรของพระเจ้าอยู่ทุกวันนั่นเอง น่าคิดครับท่านทั้งหลาย เช้าวันนี้ผมท้าทายท่าน เพราะเนื่องจากว่าทุกวันนี้เรา มีโรคภัยไข้เจ็บเยอะเนาะ ฉีดวัคซีนจนไม่รู้จะฉีดยังไงกันแล้วฮะ แต่การขอบพระคุณพระเจ้าเป็นวัคซีนอย่างดีครับ การขอบพระคุณในทุกกรณีเป็นเหมือนวัคซีนที่ฉีดเข้าไปในความคิดของเรา ในจิตใจของเรา นะครับทำให้เรามีภูมิต้านทานพร้อมกับรับเชื้อโรคแห่งภัยร้ายที่มันเกิดขึ้นทุกวัน ผมเชื่อว่านี่คือความรู้สึกการท้อใจการขมขื่นใจอันเกิดจากความทุกข์ยากลำบากความผิดหวังความเจ็บปวดต่างๆมันเกิดขึ้นตลอดเวลาครับแต่เมื่อคุณขอบคุณพระเจ้าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นกับคุณนั้นคุณจะรู้สึกว่า นั่นคือการป้องกัน ไม่มีสิ่งใดจะมาทำร้ายคุณได้ ถ้าคุณรู้ว่า ในทุกกรณีที่พระเจ้าให้นั้นเป็นสิ่งสำคัญ และหากเรายังมีท่าทีและมีใจแห่งการขอบพระคุณพระเจ้าเช่นนี้ในยามที่คุณวิกฤตของชีวิตเกิดขึ้นกับเรานั้น เราสามารถจะรับมือได้ทุกอย่างครับ เราจะไม่วิตกกังวลนะครับเพราะเนื่องจากความขอบคุณพระเจ้ามันจะสยบความวิตกกังวลความหงุดหงิดความผิดหวังความกลัวความท้อแท้ในเวลาที่รวดเร็ว เวลาที่คุณมีปัญหาคุณขอบคุณพระเจ้า แล้วคุณจะเห็นบางอย่าง ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตอย่างแท้จริง บางทีมันเป็นเรื่องที่ยากครับ แต่ทุกครั้งที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันสร้างความแข็งแกร่งให้กับเราขึ้นทีละขั้นทีละตอน ผมเชื่อว่าเมื่อเราพบถึงสิ่งเหล่านี้ เราจะเข้มแข็งขึ้น พี่น้องครับประการที่สามก็น่าสนใจมากเมื่ออาจารย์เปาโลกล่าว การขอบพระคุณพระเจ้า เพราะเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ทำไมครับ จำให้ดีนะครับในพระเจ้าไม่เคยมีเหตุบังเอิญ แต่ทุกอย่างเป็นน้ำพระทัยพระเจ้า คนอื่นจะมองหลายอย่างเป็นเหตุบังเอิญที่เกิดขึ้น แต่คุณรู้ไหมครับในทุกอย่างในพระเจ้าเนี่ยไม่มีเหตุบังเอิญเลย แต่พระเจ้าให้น้ำพระทัยพระเจ้านั้นอยู่ในชีวิตของเราเสมอ เราผจญอะไรมาหลายอย่างครับ ถ้าเราจะมองว่าโอ๊ยมันโชคดีจริงๆเนาะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะจริงๆในพระเจ้าไม่มีครับ แต่คุณจะเรียนรู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยพระเจ้ามีน้ำพระทัยเมื่อคุณแสวงหาและคุณเข้าใจคุณจะขอบคุณพระเจ้าทันที เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานั้นมาจากน้ำพระทัยพระเจ้า ทำไมพระเจ้าให้เราเป็นแบบนี้ ผมเชื่อมีหลายเรื่องนะครับถ้าเกิดเราไปโค้ชคนที่เขาพูดเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้า นะครับเขาจะรู้ว่านี่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าผมไม่แน่ใจว่าเราเคยอ่านเรื่องหนึ่งในชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าโจนี่อิเล็กสันหรือเปล่า นะครับชีวิตของเธอนะครับเป็นสาวที่สวยงามแล้ววันหนึ่งเธอไปเล่นน้ำ แล้วทำไมครับเธอกระโดดน้ำลงไปแล้วก็ข้อคอที่หกเนี่ยนะครับมันหัก ข้างล่างเธอเป็นอัมพฤกษ์ทั้งหมดเลยไม่ขยับอะไรสักอย่างหนึ่งเลย เธอโทษพระเจ้านะครับทุกอย่างไปเล่าไปไปดูเรื่องของโจนี่นะครับ เธอก็โทษนะครับต่อว่าพระเจ้าและด่าพระเจ้าอย่างมากมาย ในที่สุดเธอต้องใช้ช่วงบนอย่างเดียว นะครับในการรับใช้พระเจ้า เธอใช้อะไรครับปากของเธอคาบปากกาวาดรูปได้สวยงามมากทำทุกอย่างอย่างสวยงามแล้วก็หนุนใจคนที่มีปัญหาเหล่านั้นเกิดขึ้น ในที่สุดจะบอกว่านี่คือน้ำพระทัยพระเจ้า ที่เธอเป็นแบบนั้นเพื่อที่จะหนุนใจคนที่เป็นแบบเธอ เราเป็นคนดีนะครับไปหนุนใจคนที่เจ็บป่วยเป็นไปไม่ได้ เขาก็จะมักจะพูดว่าเราเองก็ไม่ได้เป็นอย่างเขา แต่โจนี่เป็นแบบนั้นเธอขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าใช้เธอและหนุนใจคนที่เป็นเหมือนเธอในที่สุดโจนี่แต่งงานกับคนญี่ปุ่นคนหนึ่ง คนญี่ปุ่นคนนี้รักนะครับไม่ได้คิดถึงเรื่องของเพศสัมพันธ์ไม่อะไรนะเพราะเนื่องจากเธอรู้ว่าพ่อแม่ของโจนี่จะไม่สามารถดูแลเธอได้ ตลอดชีวิต เขาเป็นคนหนุ่มอยู่จึงแต่งงานแล้วก็ช่วยเหลือแล้วก็เวลาไปประกาศเรื่องราวของพระเจ้าที่เกิดขึ้น เมื่อเธอเข้าใจเธอจึงขอบคุณพระเจ้า ผมเชื่อว่านี่เป็นพระทัยของพระเจ้า อย่าดูหมิ่นจุดเริ่มต้นที่เล็กๆแต่ให้มองว่านี่คืออนาคตที่เราจะอยู่ในพระทัยพระเจ้า ไม่มีสิ่งใดที่ยาก สำหรับคนของพระเจ้าเพราะทุกอย่างที่อยู่นั้นเป็นพระทัยของพระเจ้าที่เราเป็นแบบนั้น จำให้ดีนะครับน้ำพระทัยของพระเจ้า จะไม่นำคุณไปในที่ที่พระคุณของพระเจ้าไปไม่ถึง น้ำพระทัยของพระเจ้าไม่สามารถจะนำคุณไปในที่ที่พระเจ้าไม่สามารถจะปกป้องคุ้มครองคุณได้ นั่นหมายความว่า ทุกที่ที่เราไปนั้นพระเจ้าปกป้องรักษาเรา และทำไมเราไม่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการปกป้องเหล่านี้ ผมเชื่อนี่คือความสำคัญจริงๆเราเจออะไรมามากมายครับ เราเห็นสิ่งต่างๆเกิดขึ้นอย่างเยอะแยะหมด จึงมีคนพูดว่าการอธิษฐานไม่เคยทำให้เราพลาดจากน้ำพระทัยพระเจ้า แต่การไม่อธิษฐานต่างหากที่พรากน้ำพระทัยพระเจ้าไปจากเราเสมอ การขอบพระคุณพระเจ้าไม่เคยพรากเราไปจากน้ำพระทัยพระเจ้า แต่การไม่ขอบคุณพระเจ้าทำให้เราพรากจากพระคุณของพระองค์นั่นเอง เพราะเราไม่ได้มองเห็นนั่นคือพระคุณของพระเจ้าเลย ลิกซ์วอลเลนได้กล่าวไว้ว่าคุณอาจไม่มีเวลามากทำพอที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่จำไว้ว่าคุณมีเวลาเพียงพอสำหรับการทำสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าได้ เพราะเมื่อพระเจ้าพาคุณไปยังที่ใด นั่นคือสถานที่ที่พระเจ้าต้องการให้คุณรับใช้พระเจ้า สำคัญจริงๆครับ และโดยพระทัยพระเจ้านั่นเอง เราจึงเข้าเฝ้าพระเจ้าได้ทุกเวลา ด้วยความรักมั่นคงด้วยความสัตย์ซื่อของพระเจ้าเราจึงชื่นชมยินดีทุกครั้งที่เราเข้าสนิทกับพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ที่ดูแลเราเสมอ พี่น้องครับผมเชื่อว่านี่คือความสำคัญในวันนี้ นะครับที่อยากให้เราได้เข้าใจ ไม่ว่าเราจะเผชิญสถานการณ์เช่นใดก็ตาม ทุกอย่างเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าครับ เพราะแท้จริงนั้นพระเจ้าจัดเตรียมสิ่งที่ดีสำหรับเรามากกว่าสิ่งที่เราอยู่ในทุกวันนี้ พระทัยของพระเจ้าคือความรอดในพระองค์ นี่คือความสำคัญที่อยากจะแบ่งปันกับท่านทั้งหลาย อาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้น่าสนใจเป็นข้อความสั้นๆข้อเดียวแต่ทำให้คุณได้คิด นะครับในความรู้สึกที่ล้ำลึกของถ้อยคำของพระเจ้า ขอถ้อยคำนี้เป็นถ้อยคำที่อยู่ในใจของเราเสมอ ที่เราจะเห็น สิ่งที่เกิดขึ้น จงขอบพระคุณ เพราะการขอบพระคุณเป็นการป้องกันตัว ทำให้เรารู้ว่าทุกอย่างที่มีอยู่ในชีวิตเรานั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากความสามารถของเรา แต่เกิดขึ้นจากพระเจ้าทรงเมตตาเรา ขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณีไม่มีข้อยกเว้นอย่าไปบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเล็กน้อยที่เรามองถึงแต่เราเห็นถึงพระคุณของพระเจ้าในทุกวันเวลา นะครับมากกว่านั้น เราขอบพระคุณพระเจ้าเพราะทุกอย่างในชีวิตของเรานั้น เรา รู้ว่าพระเจ้ามีพระทัยในชีวิตของเรา และเป็นพระทัยของพระเจ้าเกิดขึ้นที่ใดก็ตามจำให้ดีครับ ทุกที่ที่คุณไปพระเจ้าจะคุ้มครองคุณ แต่สิ่งสำคัญที่สุด ชีวิตนั้นคุณต้องอยู่ในพระองค์ คุณจึงเห็นถึงสิ่งต่างๆถ้าชีวิตคุณไม่ได้อยู่ในพระองค์คุณจะไม่ได้มองว่าทุกอย่างมาจากพระเจ้าเลย แต่ชีวิตที่คุณอยู่ในพระองค์ในพระเจ้าคุณจึงเห็นว่าทุกอย่างในชีวิตนั้นเป็นมาจากพระเจ้าไม่ใช่ความสามารถของเราเอง ขอพระเจ้าที่จะเมตตา ให้เราวันนี้เราตื่นขึ้นมาเรามีความรู้สึกเมื่อใดก็ตามที่คุณขอบคุณพระเจ้าคุณจะ ชุ่มชื่นขึ้นในชีวิตของคุณจริงๆ เพราะคุณรู้ว่าทุกอย่างนั้น พระเจ้าประทานให้กับเรานั้นเป็นสิ่งดีเสมอครับ ขอร่วมใจอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ สำหรับชีวิตของพระเยซูเจ้าที่ทรงโปรดเมตตาและนำพาชีวิตของข้าพทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่ข้าพหลายจะเห็นถึงทุกจุดในชีวิตของข้าพหลายนั้น เป็นสิ่งที่เป็นมาจากพระองค์เจ้า เพราะในพระองค์เจ้านั้นไม่มีเหตุบังเอิญแต่ทุกอย่างนั้นเป็นพระทัยของพระองค์ ขอความเมตตาและการอวยพรของพระองค์เจ้าในวันนี้ ที่ข้าพหลายจะมีชีวิตแห่งความชื่นชมยินดีในการรับใช้พระองค์ที่จะขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าให้ข้าพหลายมีชีวิตอยู่เพื่อการรับใช้ในส่วนงานต่างๆที่พระเจ้าเห็นว่าเหมาะสมและสมควร ขอการอวยพรจากพระองค์ที่มีกับพี่น้องทุกคนด้วยจึงฝากมอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ผู้ทุชน พ้นราคี อาเมน